ตามต่อกันที่บรรยากาศของการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำรอบสัปดาห์นะคะคุณผู้ชม ในวันนี้รัฐมนตรีหลายท่านที่ไปเข้าร่วมประชุมเนี่ยถูกนักข่าวรุมถามในประเด็นที่กำลังร้อนแรงในสังคม
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการมีชื่อเข้าไปพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์เดี๋ยวไปรอฟังคำตอบของท่านกัน ส่วนในภาพรวมที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประเด็นที่ต้องจับตาเลยนั่นก็คืออาจจะมีการพิจารณาขยายสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่ง plus เฟสสองต่อไปอีกหรือไม่ ติดตามทั้งหมดนี้กับผู้สื่อข่าวนะคะ คุณกาญจนิกาสุรยอดรายงานเข้ามาค่ะ
มาติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้กันนะคะ โดยเฉพาะความคืบหน้าในการประชุมหารือเกี่ยวกับประเด็นความมั่นคงตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชา รวมไปถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับกระแสข่าวในเรื่องของนักการเมืองในรัฐบาลชุดนี้นะคะ ที่อาจมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์ด้วย ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ บรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ที่มีนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมณห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาล พลเอก ณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เปิดเผยถึงความคาดหวังในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ไทย-กัมพูชา ว่าการประชุมครั้งนี้สืบเนื่องจากการประชุมที่มาเลเซียเมื่อวันที่ สิบ กันยายน และจากที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อเตรียมการประชุมอาเซียนซัมมิตที่นายอนุทินจะเดินทางไปประชุมที่มาเลเซีย ซึ่งการประชุมครั้งที่ผ่านมาไทย-กัมพูชาร่วมประชุม จี บี ซี และตกลงกันว่าจะไปลงรายละเอียดในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ทำให้ต้องย้อนกลับมาประชุม จี บี ซี อีกครั้ง หากได้หนทางคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธี ยืนยันว่าไทยไม่เสียเปรียบ หากการประชุมครั้งนี้ไม่สำเร็จพลเอก ณัฐพลระบุว่าอาจเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายและจะไม่ไปประชุมให้เปลืองภาษีอีกต่อไปไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนโยบายรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ สันติอย่างเดียวนะครับแต่เราทำตามขั้นตอนนะครับตามที่กติกาสากลที่สังคมโลกเขาใช้กันนะครับแต่ถ้าเราทำจนถึงที่สุดแล้วนะครับถ้ากัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือตรงนั้นก็อะไรอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดละ
ท่านคะถ้าสมมติว่ากัมพูชาเขาไม่ตอบรับหรือว่าไม่นำไปสู่แผนการปฏิบัติเนี่ยมันจะส่งผลในเวทีอาเซียนซัมมิตไหมคะเรื่องการเซ็นสู่สันติภาพอะไรทำนองนี้
ก็คงมีผลแต่เราก็คงไม่สนใจแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอธิปไตยของไทยนะแล้วก็มันเราก็มีศักดิ์ศรีของเรานะครับเราพยายามทำด้วยสันติวิธีแล้วทำตามกติกาสากลแล้วนะครับแล้วเขาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยมันก็คง นั่นแหละแบบที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คงต้องอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วล่ะ
ธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยถึงการแก้ไขปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชา ซึ่งอยู่ระหว่างการประชุม จี บี ซี ว่าขณะนี้รอฝ่ายกัมพูชาตอบรับเงื่อนไขของฝ่ายไทยทั้งในเวที จี บี ซี และการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ไทย-กัมพูชาโดยยอมรับว่าคาดหวังให้กัมพูชาร่วมมือถ้าไม่ให้ความร่วมมือไทยก็มีความชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยแต่พลโท อดุลไม่ได้ระบุว่าการปกป้องอธิปไตยของไทยนั้นจะเป็นไปในรูปแบบใดรวมถึงไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนว่าฝ่ายไทยตั้งรับเกินไปหรือไม่ก่อนเดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีในทันที ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ารัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีนายอนุทินเป็นหนึ่งในเจ็ดนักการเมืองที่อาจมีส่วนเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ในกัมพูชานายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงเรื่องนี้เพียงสั้นๆก่อนเข้าประชุมว่าหากมีโอกาสจะแถลงข่าวนอกจากนี้มาติดตามพิธีบุญกันบ้างนะคะโดยนายอนุทินได้เปิดเผยก่อนเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ประกอบพิธีทำบุญเสริมสิริมงคลเป็นการส่วนตัวที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันอสัญกรรมของเจ้าพระยารามราคบซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนรสิงห์หรือทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบันยืนยันว่าเพียงทำบุญตามประเพณีไม่ได้ทำบุญเพื่อหวังให้เจ้าของบ้านอนุญาตให้อยู่ยาวขณะที่สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีหรือเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามก็ไม่ได้อวยพรเรื่องใดเป็นพิเศษเนื่องจากนายอนุทินระบุว่าได้ไปหาที่วัดเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีก็เพิ่งเสร็จสิ้นลงค่ะซึ่งก็ต้องติดตามผลการประชุมกันต่อไปนะคะเพราะว่าผลการประชุมก็จะสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางหรือว่าทิศทางของรัฐบาลปัจจุบันทั้งในเรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศความมั่นคงตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชาตลอดจนยังคงต้องติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ที่ยังไม่มีการแถลงข่าวชัดจากนักการเมืองที่มีกระแสข่าวว่าอาจมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะคือบรรยากาศล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณกาญจนิกาสุรยอดประชุมครม.เสร็จเรียบร้อยแล้ว